สวัสดีครับ วันนี้ครับ ในทางครับหน่วยงานศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาครับ หน่วยงานจักรกลครับ วันนี้ทีมบคลแจ้งว่าไอ ตัวน้ำมันคลัตช์ครับต้องเติมอยู่ตลอดครับเป็นรถฟอร์ด 2005ครับเป็นฟอร์ดตัวเก่าครับ พอเราแจ้งว่าไอ้ต้อง เติมน้ำมันคลัตช์อยู่เรื่อยๆครับก็เลยมาเบิ่งครับพามาเบิ่ง ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็น แม่ปั๊มคลัตช์บนครับแล้วก็ต้องเติมน้ำมันตรงเนี้ยตลอดครับ มันตรวจสอบแล้ว ภายใน ห้องโดยสารครับ ภายในห้องโดยสาร เช็คแล้วว่าบ่มี จุดที่รั่วซึมครับตรงที่เท้าเราเหยียบนะครับถ้ามันมีรั่วซึมมันก็จะไหลเข้ามาในห้องโดยสาร ตรงแถวที่เหยียบคลัตช์นะครับ แต่ทีนี้ว่าไม่มีครับไม่รั่ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีก เราต้องไปดูตรงไหนอีกครับ อีก ตัวที่เราไปดูต้องไปดูคือปั๊มคลัตช์ล่างครับนี่ปั๊มคลัตช์ล่างครับนี่ ภาพครับเนี่ยมีรอยเยิ้มครับ มีรอยเยิ้มปั๊มคลัตช์ล่างตัวนี้ครับมีรอยเยิ้ม อันนี้เราเจอปัญหาว่า ไอ้ตรง ท่ออ่อนตรงนี้มันแตกครับมันหมดสภาพแตก ทำให้เวลาเราเหยียบคลัตช์แล้วแรงดันครับมันไม่พอที่จะไปกดหวีคลัตช์นะครับก็เลยทำให้เข้าเกียร์ลำบากครับ เราเจอปัญหาละ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราทำการแก้ไขครับ ใช้ประแจเบอร์ 10แล้วก็ ไขควงปากแบนครับ ดันกิ๊บออกครับ กิ๊บที่ล็อกครับดันออกแล้วก็ เปลี่ยนสายอ่อนครับ เส้นไม่กี่บาทครับถ้าเราทำเองได้ก็ ประหยัด ค่าช่างไปได้เยอะครับ โอเคครับสวัสดีครับ